Welcome to
Best friend best food.
Yeah.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนพิมพ์กับเพื่อนอ้อมได้นัดรวมตัวกับเพื่อนกลุ่มสายรับประทานจ้า คนแรกนะคะที่เราเห็นกันเป็นประจำก็คือแม่โบจ้า คนที่สองนะคะ เราต้อนรับเพื่อนตูนสายรับประทานจากนิวเซาท์เวลส์จ้า วันนี้เราจะมากินร้าน Farro Pizza นะคะ ตรง Chapel Street สาขาวินเซอร์จ้า ไปค่ะ เราไปดูบรรยากาศร้านกันเลย สวยงามเก๋ไก๋มากๆเลยจ้า ก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศร้านต่อกันนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนพิมพ์กับเพื่อนอ้อมต้องขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆล่วงหน้าก่อนเลย เนื่องจากว่ามีคำไม่สุภาพนะคะ มีคำหยาบคายค่อนข้างเยอะ เพื่อนพิมพ์ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ โอเค เราไปดูบรรยากาศร้านด้านบนกันเลยค่ะเพื่อนๆ ร้าน Farro Pizza นะคะ ด้านบนค่ะจะเป็นห้องฟังก์ชันนะจ๊ะ จุคนได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด คนจ้า เราไปดูกันเลย โอเค อันนี้เป็นห้องฟังก์ชันด้านบนนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีบาร์เครื่องดื่มในตัวค่ะ แล้วก็มีโต๊ะนะคะให้นั่งประมาณนี้จ้า
ค่ะ วันนี้มาเจอกับอ้อมใจนะคะ กับพิมพ์ใจอยู่ข้างหลังนั่นเอง วันนี้เรามี
Hello.
guest special ชื่อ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 
อิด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 
อิสรีตูนตูน
อันนี้แม่โบนะคะ เห็นบ่อยแล้ว สวัสดีค่ะ สวย อิสรีมึงเป็นใครคะ มึงแนะนำตัวค่ะ
ก็เป็นเพื่อนอยู่ในกลุ่ม Sai Dak มาประมาณ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปีแล้วค่ะ ก็ร่วมแดกกันมาเรื่อยๆค่ะ
ดีค่ะ
จากที่แบบตัวเล็กๆ ตอนนี้ก็ขยายกันทุกคนแล้วค่ะ
ใช
ขอบคุณนะคะที่ให้มีเอ่อส่วนร่วมในกลุ่มนี้
่ ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นมือเมนูแรกนะจ๊ะ
ค่ะ
อะไรคะเพื่อนตูน
อันนี้เขาเรียกว่า polenta chips ค่ะ
โอ้ฉันชอบสำเนียงเธอจริงๆเลยมันปังเวอร์
อันนี้มันอร่อยมากเลยนะคะ
น่ากินมากเลยเนาะมึง
เรามากินกันเลยค่ะค่ะ
เออ กินกันค่ะ
ใช้ทำไม อันนี้เราก็ต้องใส่น้ำจิ้มก่อนนะคะ น้ำจิ้มนะคะ
ซูมมาเลยค่ะ
นี
ซูมมาเลยค่ะ
่ <laughs> เป็นยังไงคะ อิสรี
ร้อนค่ะ
<laughs>
แค่ข้างบนมันเล็กมากเลยอ่ะ
ใช่ข้างบนมันเล็กเนาะเพื่อนเนาะ
เออ ไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
เล็กไป
ว้าว this is spaghetti นะคะ อันนี้ gnocchi
Thank you.
พิซซ่า
Uh, yes, please.
yes please thank you อ่า
ขอบคุณค่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะเพื่อน
Is that enough for you?
Yeah, of course it's enough for me.
Are you sure?
Yeah. ตอแหลเนาะเฮียเฮ้ยน่ากินน่ะ
เขาจะมีจานให้เราไหมน่าจะมีเนาะ
แยกโต๊ะได้ปะน่าจะมี
เขามี
มีบอกเนาะ
นะเขากำลังมาเสิร์ฟ
โอเค เพื่อน อิสรีกินสปาเกตตี้นะคะ
เดี๋ยวกันนะคะ เราต้องอธิบายกันว่าอันนี้นะคือเป็นแบบเป็นสปาเกตตี้พาสต้ากับกุ้งนะคะ
น่ากินมากแม
อันนี้ก็จะเป็น่ซอสแบบว่าโอ้
ว้าว โอ
แบ้บว่ามี tomato แล้วก็มีกุ้งนะคะ
ว้า ว
มีน้องกุ้ง
healthy สุดๆเลย
มันดูน่ากินมากจริงๆนะ
จริงๆมาดูน่ากิน
มันดูแบบว่าใช่
แม่โบก็คือชักภาพให้เรานะคะในการไปลงคลิป
เขียวๆคืออะไรคะ
ซึ่ง
เขียวๆคือน่าจะเป็น spinach
รูปสวยๆที่ผ่านมาก็คือโบมคนถ่าย กูไม่ได้ถ่าย
ต้องใส่ชีสใส่พาร์มาซานอะไรนะคะ
เหี้ย
อ่ะแล้วก็เขามีพาร์มาซานให้นะคะพาร์มาซาน
เรียกว่าอะไรนะคะ
มึง
พาร์มาซาน
อ้อมกูว่ามึงถ่ายดีกว่าวะ กูถ่ายข้างๆแล้วแบบ อ่า ก็คือเราไม่ตัดออกนะคำตะกี้
กินเลย
ได้
กินเลย
เรียว
ได้
นะคะ
มาก
นี่
โอ้ย oh my
นี
เรียว
god oh my god
่
ว้าว
ควันควันควัน
น้ำลายไหลค่ะ ขอแลกกับขนมจีนน้ำยาปูได้ไหมคะ
โอ้
อุ้ย
โอ้เป็นไงบ้างคะคุณ
อืมอร่อย
คุณอิสรา
อืมอร่อยจริง
อร่อยเนาะ
อืม
Oh my god มาค่ะ
อื ม
คุณพิมมาจารี
คุณพิมพ์จารีจะกินพิซซ่านะคะพิซ
คือมาจารี
พี่พิซซ่าเลยนะ มึงบอกสิ
อะไรแคปแคปอะไรนะ
Capricciosa ค่ะ มันก็จะมีแบบว่า olive mushroom anchovy แล้วก็อันนี้คืออะไรนะ
Olive olive ใช่ไหม กินแล้วนะ
โอ้
อืม อืม อร่อยมากเลย
รสชาติเป็นไงคะ
รสชาติดีมึง
No เปรี้ยวหวานมันเค็ม
บอกถึงแป้งเขาหน่อยไหมว่าแป้งเขาเป็นยังไง
แป้งก็บอกว่า
เป็นออร์แกนิก
โอเคเป็นออร์แกนิกอย่างเงี้ย กินแล้วก็แบบ healthy นะคะ อาจจะไม่ได้
กินแล้วไม่อ้วน
healthy มาก มันก็อ้วนแหละ แต่หมายถึงว่ามันเป็นออร์แกนิกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอเค ต่อไปนะคะ อันนี้เรียกว่าใครนะคะ คุณสตรี
อันนี้เป็นอืม gnocchi mushroom ragu ค่ะ
ได้ เดี๋ยวเพื่อนอ้อมจะกินอันนี้ดูนะคะ
นอกเกียม
โอ
มาค่ะ
้
นี่ gnocchi mushroom
gnocchi mushroom ragu นะคะ ก็คือมาจากทะเลบุลากูไหมคะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ ทะเลลากู
เขาให้ใส่ซ่อมอ่ะ
มองไม่เห็นหรอค่ะ
พิซซ่าบังจะกินแล้วนะ
อืม กินเลย เป็นยังไงบ้างคะ
อืม
อืม
อร่อยไหม
อร่อยว่ะ
อร่อยปะ
เป็นยังไงเพื่อน
มันเป็นเหมือนแบบ
creamy อย่างเงี้ยเหรอ
สตูอ่ะสตู beef อ่ะ
อืม
อืม
อื ม
แต่มันทำมาจาก mushroom นะ
ใช่แล้วก็
อืม
gnocchi นี่ potato soft มาก
ใช่
yummy อ่ะ
ละลายในปากเลยไหม
พาสลีย์ด้วยหอมมาก
ใช่อันนี้คือ chili oil ที่อร่อยมาก
อันนี้คือ chili oil ที่อร่อยมากเงี้ยเหรอ
อืม
ไปจ้าไปกินก่อนนะจ้า โบนี้อะไรวะ ก้อนเหี้ยอะไรเนี่ย
แหนมทอดแหนมทอด
แหมเออจะถ่ายกูก็พูดดีๆหน่อยก็ได้
อ๋อ
แหนมทอด
เพื่อนโบอันนี้คือก้อนอะไรคะ
ก้อนมันค่ะ ก้อนมัน
ก้อนมันไม่บอก
มันทอดนั่นเอง
อ๋อ
อร่อยไหมอ๋อ อาจจะเป็นอันนี้หรือเปล่าโบข้างในอ่ะ
น่ะเป็นชิ้นเล็ก
เพื่อนโบกินเร็ว
อืมใช่เล็กมาก
อื ม
ๆอร่อย
ด้วย
อืมเล็กมากจนไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
โอเค
คือมันอร่อยอยู่มันเป็นมันแบบ
ก็ได้อยู่นะ
นิ่มมากอร่อยมาก
โอเคครู
อืม
โอเค ของหวานแล้วกินทีรามิสุกันนะจ๊ะ
ทีรามิสุเดย์
อู้มีสาม layer น่ากินมากเลยอ่ะ
อืมหมุนไหมคะ หมุนดูรอบๆหน่อยค่ะโอ้โห
หมุน หมุนดีมาก
น่ากินจุง
ระบบมือหมุน
อ่ะอัตโนมือจริง
ระบบมือ
อัตโนมือค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
อุ้ยน่ากินจังเล
รอบแล้ว
โอ้โห
ย ไปกินกันจ้า
ทำ
ดักไว้ ดักไว้
คิมิโนโตอิโนอิเมะ
ได้เท่านี้
แปลว่าอะไรวะ
ไม่รู้
เห็นมันพูดตลอดเลยอะ
ทีรามิ
นึกว่ารู้
เป็นไงเพื่อน
อื ม ครีม แล้วก็มีรสกาแฟ
เราเราต้องไปกินของหวานที่อื่นใช่ปะ
อุ้ยหวานมาก อร่อย อร่อย
อร่อยใช่ไหมเพื่อน
ทีรามิสุรสมากค่ะ
ปังค่ะมากินกันเนาะ
แกเห็นร้านที่เขาดัง
สวยมากค่ะ วันนี้เพื่อนตูนจะมารีวิวอาหารภาพรวมที่ร้านนี้ร้าน Farro Pizzeria เราฟังนะคะ
ๆเอ่อร้านนี้อร่อยมากบอกเลย ทุกคนต้องมาลอง คือเขาเป็นแบบพิซซ่าออร์แกนิกนะคะอ่าทำมาจากแบบแป้ง spelt นะคะ เขาบอกว่ามันจะแบบไปช่วยเรื่องในการแบบระบบย่อยอาหารอะไรเงี้ย เหมือนอารมณ์ว่ากินแล้วมันจะไม่อ้วนอ่ะ แต่ว่ามันก็อร่อยมาก เราสั่งพาสต้า เราสั่งพิซซ่า แล้วเราก็ตบท้ายด้วยทีรามิสุทุกอย่างแบบว่าโอเค
แดกก็อยากแดกถ่ายก็อยากถ่าย
แล้วคือวันนี้เรามาที่อ่าสถานีไอยสาขาวินเซอร์ แต่ว่ามันมีประมาณ สามสี่ ที่เนาะ มีแบบริชมอนด์มีทอนเบอรี่
อืม
มีแบบหลายที่มาก ก็อยากให้ทุกคนไปอ่า ลองกินดูนะคะ จะได้แบบว่ากินอะไรแปลกๆกันบ้างนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
โอเคจ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่เพื่อนตูนได้รีวิวอาหารภาพรวมเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้นำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ จากร้าน Farro Pizza มาฝากจ้า เนื่องจากร้าน Farro Pizza นะคะ ได้ใช้แป้ง Spelt ค่ะ ซึ่งมีคาร์โบไฮเดรตชนิดพิเศษนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติที่ช่วยในการแข็งตัวของเลือด และกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน มีกลูเตนน้อยกว่าแป้งสาลี จึงทำให้ย่อยง่าย และสำหรับคนที่แพ้แป้งสาลีนะคะ สามารถรับประทาน มีผลต่อการลดระดับน้ำตาลในเลือด มีไฟเบอร์สูง ช่วยให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้นด้วยจ้า สำหรับวันนี้เพื่อนพิมพ์กับเพื่อนอ้อมต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ